สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางนะคะ หุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนวันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ ยี่สิบสาม ใจให้เด่นรอบเช้า หนึ่งและศูนย์ เด่นรอบบ่าย สามและสอง รอบเช้ามา แปด แปด สอง หก หก หลุดทุกคน มาเข้าสองรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาสองรอบบ่ายให้สามและสองมาเก้า หนึ่ง สาม หก ห้า เด้งมาหนึ่งคู่นะคะทุกคน สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม มาตัวกลับนะคะเป็นคู่ตัวเด่นทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายหลุดหมดเลยกับสองกับเจ็ดนะคะทุกคนค่ะน่าจะได้กันอยู่หรือเปล่านะคะทุกคนได้ก็ไปต่อนะคะทุกคนใครไม่ได้พักผ่อนก่อนนะคะทุกคนค่ะหรือว่าจะไม่ยอมแพ้ก็สู้ต่อไปนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ศูนย์และเก้ามาดูความน่าจะเป็น ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้าค่ะ เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามนะคะสี่ค่ะสี่ค่ะ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ สี่ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม เก้า เก้า สาม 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 แปด แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะสี่ขา ศูนย์ เก้า สี่ สาม นะคะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า สี่กับสามรอบบ่าย สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่เก้าเก้าสี่ สามสี่สี่สาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามเก้าเก้าสาม เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกท่านค่ะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเดี๋ยวรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามกับเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้า เด่นประจำวันสามและแปดเป็นศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นศูนย์สามสามศูนย์ เก้าค่ะ เก้าสามสามเก้า เก้าแปดแปดเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าสามสามเก้า สี่กับสามและสามกับแปดเป็นสี่สามสามสี่ สี่แปดแปดสี่ติดคู่ตัวเด่นสามสี่สี่สาม สามค่ะสามสามสามแปดติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ค่ะชอบหรือไม่ ชอบตามต่อนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านค่ะสำหรับผู้ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยพี่น้อง มีเข้ามีหลุดทุกมือค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบแต่ตัวเด่นไม่ชอบคู่นะคะทุกคนคู่คนสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบ ของแต่ละท่านนะคะ สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคปันหมาน กันสุภูทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ